สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ช่องสวนเอเดนนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆเราจะมาทำความสะอาดใต้ต้นทุเรียน แล้วก็จากนั้นเราก็จะขุดหลุม ไว้สำหรับทิ้งเศษอาหาร แล้วก็ให้เป็นปุ๋ยให้กับต้นทุเรียนนะคะ เพื่อนๆคะทุเรียนต้นนี้ก็เคยได้ทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเราปลูกไว้ข้างบ้าน แต่ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ฉีดฮอร์โมนเลย ตอนนี้เขาก็งามมากแล้วนะคะเพื่อนๆคะจากฝนที่ผ่านมานั้นทำให้ทุเรียนต้นนี้สูงใหญ่แล้วงามมากเลย แต่ว่า หญ้ารกมากค่ะเพื่อนๆคะเพราะว่าช่วงฝนตกเนี่ย ทำให้ดินเขาเปียกแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะฉีดยาฆ่าหญ้าได้เนาะทำให้เกิดหญ้ารกมากมายนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้เราจะมาทำความสะอาดใต้ต้นทุเรียนต้นนี้กันนะคะหลังจากที่ทำความสะอาดแล้วเราจะขุดหลุมนะคะ ไว้ใต้ต้นทุเรียนนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะ ทิ้งเศษอาหารนะคะ เมื่อเรามีเศษอาหารเนาะเราก็จะมาทิ้ง ในหลุมนะคะ เพื่อให้ จัดความเป็นระเบียบในการทิ้งเศษอาหาร แล้วก็ให้เป็นประโยชน์ แก่ต้นไม้นะคะเพื่อนๆคะ เราจะมาลงมือแปลงโฉมกันเลยนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะเพื่อนๆคะโล่งหมดเลยนะคะตอนนี้ การทำความสะอาดของเราก็ผ่านไปแล้ว 50% นะคะเพื่อนๆคะ ค่ะเพื่อนๆคะหลังจากที่เราเอาต้นเฟิร์นออกแล้วนะคะ เราก็จะมาขุดหลุม ไว้ที่ข้างๆต้นทุเรียนนะคะเพื่อนๆ ก็คือว่าหลุมนี้เราจะขุดมาไว้สำหรับเราเทเศษอาหารนะคะ คือปกติเศษอาหารเนี่ยเราจะใส่ถุงดำแล้วทิ้งใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่ว่าหลังจากที่เราขุดหลุมนี้แล้วเราจะเอาเศษอาหารมาเทตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้นะคะ เราก็จะไม่ขุดใหญ่มากเนาะเพื่อนๆ แล้วก็ความลึกประมาณ 50 เซนพอ แล้วก็ จากนั้นเราก็อาจจะหาตะแกรงนะคะ วางข้างบนไว้กัน ไก่ของเพื่อนบ้านมาเขี่ยนะคะ เพื่อนๆคะการทำหลุม ทิ้งเศษอาหารแบบนี้จะทำให้ต้นไม้ของเรานั้นได้รับปุ๋ยได้อย่างดีมากๆเลยค่ะแทนที่แล้วอีกอย่างหนึ่ง แทนที่เราจะ ไปทิ้ง ให้เป็นเศษขยะนะคะเพื่อนๆ เราก็เปลี่ยนมาทิ้ง ที่แบบนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์มากกว่านะคะเพื่อนๆคะ และก็จะทำให้ เรามีระบบระเบียบในการ รักษาความสะอาดด้วยค่ะ และอีกอย่างก็จะเป็นการลดภาระให้กับสังคมนะคะเพื่อนๆคะ เดี๋ยวเราจะมาขุดกันนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้เราก็ได้หลุมมาแล้วนะคะ เพื่อนๆคะเนื่องจากว่าหลุมที่เราขุดเนี่ยคืออยู่ใกล้ต้นทุเรียนนะคะก็จะเจอรากของทุเรียนนี่ค่อนข้างเยอะเราจึงไม่สามารถขุด กว้างมากได้นะคะแต่ความลึกก็โอเคนะคะ ก็หลุมนี้เราจะ ขุดประมาณเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆคะ แต่หลุมนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะเพื่อนๆไม่เล็กเกินไปค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ใหญ่แต่ก็ไม่เล็กเกินไปนะคะความลึกก็กำลังดีค่ะถ้าเราใส่ไปนานๆนะคะปี2ปีเราอาจจะเปลี่ยนไป ฝั่งโน้นบ้างนะคะเพื่อนๆคะ เอาละค่ะทีนี้เราก็ขุดหลุมเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไป เราก็จะ ทำการหา สิ่งของมาปิดบนหลุมนะคะกัน เพื่อไม่ให้ไก่ของชาวบ้านเวลาเข้า มาหากินแถวนี้เนาะเขาจะหล่นลงไปนะคะเพื่อนๆคะค่ะเพื่อนๆคะ คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะเอาตะแกรงใส่นะคะเพื่อนๆแต่เมื่อคิดแล้วตะแกรงเมื่อเวลาผ่านไปหลายๆปีนะคะจะทำให้เป็นสนิมได้ก็เลยเอาไม้ไผ่วางค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะคลิปนี้เพื่อนๆคะเพียงแค่นี้เราก็ได้หลุมที่สำหรับใส่เศษขยะเอ้ยไม่ใช่ค่ะเศษอาหารแล้วนะคะเพื่อนๆทำให้เรา จะไม่สกปรกกับ เศษอาหารที่เราทิ้ง ตามถังขยะนะคะเพื่อนๆคะแค่นี้เราก็มีหลุมที่สำหรับใส่เศษอาหารแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อต้นไม้ของเรานะคะเพื่อนๆคะเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับไอเดียนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนดูคลิปนี้แล้วคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้สาระดีๆกับช่องสวนเอเดนต้องขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ